ลูกค้าเข้ามารับผานไถคุณภาพดีไปใช้งานอีกหนึ่งพวงนะคะสำหรับตัวนี้เป็นผานไถหรือผานพวนจากบริษัทชลบุรีเมืองทองค่ะหรือ CMT นั่นเองนะชื่อนี้การันตีของดีของแท้แน่นอนนะคะซื้อสินค้าจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรได้ของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับพวงนี้นะคะเป็นหกคูณยี่สิบสี่บัวสิบค่ะจำนวนจานแบบหกจานนะคะขนาดจานไถใบยี่สิบสี่นิ้วใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะตัวนี้น้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมนะคะความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรและความสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะคะพวงนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับราคานี้เป็นราคารับหน้าร้านนะคะพี่ๆท่านใดที่อยากที่จะให้ส่งเดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์เนาะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันเลยมารับสินค้ากันได้ตลอดกันได้ทุกวันเลยนะคะสนใจยังไงติดต่อน้ำตาลมาได้เลยนะคะ